MORE THAN EXERCISE ออกกำลังกายกับเราสิ พร้อมแล้วลงมาเลยครับตัววีขาเหยียดเตะหน่อย1 2 3 4 5 6ท่าที่สองเข่ามาเข่ามาเท้าไปเท้าไปเข่าเข่าเท้าเท้าเข่าเข่าวิ่งมาดีครับ
ค่ะ
เข่าเข่าอีกสองรอบ มา มารอบเดียวมามา เอาท่าสุดท้ายเตรียมหมุน1 2 3หมุนกลับ
หนึ่ง
1 2นั่นละโอเคขึ้นมานะครับทำเหมือนเดิมนะครับทำอีกสองรอบครับลงมาเลยครับตัววีขาเหยียดเตะหน่อย1
สอง สาม
2 3 4 5 6ท่าที่สองเข่ามาเข่ามาเท้าไปเท้าไปเข่าเข่าเท้าเท้าเข่าเข่าวิ่งมาดีครับ
ค่ะ
เข่าเข่าอีกสองรอบ มา มารอบเดียวมามา เอาท่าสุดท้ายเตรียมหมุน1 2 3หมุนกลับ
หนึ่ง
1 2นั่นละโอเค
สอง สาม
ทำเหมือนเดิมครับรอบสุดท้ายลงมาเลยครับตัววีขาเหยียดเตะหน่อย1 2 3 4 5 6ท่าที่สองเข่ามาเข่ามาเท้าไปเท้าไปเข่าเข่าเท้าเท้าเข่าเข่าวิ่งมาดีครับ
ค่ะ
เข่าเข่าอีกสองรอบ มา มารอบเดียวมามา เอาท่าสุดท้ายเตรียมหมุน1 2 3หมุนกลับ
หนึ่ง
1 2นั่นละโอเค
สอง สาม
เรียบร้อยแล้วครับ นะครับก็เสร็จไปแล้วครับสำหรับวันนี้นะครับวันนี้เราท่าของเราเป็นส่วนใหญ่เป็น V หมดเป็น V shape หมดนะเป็นรูป
วี
V นะครับเอาท่าแรกเราเตะนะ
สนุกมาก
ใช่ค่ะ
ตัว V แต่เราเตะเป็นกรรไกรใช่ไหม
เหมือนกระทุ่มน้ำ
อันนี้ก็ได้ทั้งส่วนของหน้าท้องด้วยสะโพกด้วยพับสะโพกใช่ไหมฮะ
ค่ะ
นะแล้วก็มีเรื่องของ การประคอง balance เพราะขามันต้องเตะอยู่นะครับอันนี้ก็ถ้าคนที่ยังไม่ค่อยได้หรือว่าเริ่มเมื่อยแล้วก็อนุโลมให้งอเข่าช่วยได้
ค่ะ อ่า อ่า ค่ะ
อ๋
อืม
นะงอเข่าช่วยได้นะ
อ หรือนอนลงไปเลยได้ไหมคะ
ได้แล้วนอนลงไปเลยก็ได้อยู่นะแต่หลังมันจะแอนมากขึ้นหน่อย
ค่ะ
อ๋
อ่า
ใช่ไหมถ้าเรานอนลงไปเลยเพราะขาเรายกอยู่นะ
ค่ะ
หลังอาจจะแอนมากซึ่งใช่
ต้องกดสะโพกใช่ไหม
ต้องพยายามให้หลัง
อืม
อืม
แนวปกติอยู่ใกล้พื้นมากที่สุดนะครับเพราะงั้นถ้าเกิดเราลงไปเลยมากมันอาจจะทำให้หลังยิ่งแอนมากขึ้น
อืม อืม
เจ็บ
นะ
อาจจะเจ็บตัว
ค่ะ
นะก็ใช้มือประคองกันละนะมือประคอง
ได้
อืม
นะครับโอเค ท่าที่สอง
ค่ะ
นี้ มีเพิ่ม
สนุกมาก
อันนี้เป็นทั้งหน้าท้องด้วยทั้งสะโพกทั้งขาด้วยนะแล้วมีฝึกประสาทอีกเพราะเราจะต้องมี
ใช่ อ่า โอ้ แตะแตะ
ใช่ไหมเข่าเข่าเท้าเท้าเข่าเข่า
เท้า
ค่ะ
เท้าเท้านะไล่ไปนะครับ
อ่ะฮะ สนุกสนุก
อันนี้ก็ เพลินนะทำให้เราเพลินขึ้นนะแล้วก็มีความหลากหลายมั่งฝึกทั้งตัวกล้ามเนื้อด้วยอย่างเดียวไม่พอฝึกประสาทด้วย
อืม ค่ะ อ่า
นะครับให้รู้ว่ายังไงนะครับ
ค่ะ
ท่าสุดท้ายครับท่าที่ 3 อันนี้
อืม อืม
สุดท้ายนี่
หมุนตามเข็มทวนเข็มดูเหมือนง่าย
จริงก็
อืม
ง่ายไหม
จริงๆก็ไม่ได้ง่ายเลยนะ
อืม
แต่ก็ไม่ได้ยากแต่ก็ไม่ได้
เกือบง่ายเกือบง่าย
ใช่ไหม
ยาก
ดูเหมือนง่ายอย่างนี้ไอ้ท่านี้ก็คือหมุนใช่ไหมมันหมุนแล้วตัวเราพยายามอยู่กับที่แต่ไอ้ส่วนขามันยาวไง
ค่ะ
อ่า
พอหมุนไปปุ๊บมันเหมือนกับโหมันต้อง
อืม
มันก็ต้องเกรง
เสีย
อืม
อ่ะ
สมดุลอ่ะมันต้องพยายามแบบพยายาม
อืมค่ะ
เกรง
เสีย
ค่ะ
สู้
สมดุลเอาโคงเคงไปทางนี้ก็ต้องพยายามไว้นะครับแล้วก็ไปกลับทางซ้ายขวา
ค่ะ อืมอืม
ถ้าวนสัก3 รอบ
นะก็โอเคละมันก็น่าเราไปเวียนเทียนพอดีเลย3 รอบไม่ใช่
เฮ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่
นะครับก็3 รอบนะวนซ้ำนะครับหมายถึงว่าท่า1ท่า2ท่า 3
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็วนซ้ำกลับไปท่าหนึ่งใหม่สัก3เที่ยวนี่กำลังดีใครมีความรู้สึกว่าเฮ้ยรู้สึกว่าเบาไปละ
อืม
ก็อาจจะเพิ่มได้นะครับ
ทำไง ทำไงคะ
ค่ะ
ก็เพิ่มสัก4-5 เที่ยวนะครับนะ4-5
อ๋อแต่อาจารย์มิ่งทำไงคะ
เที่ยวนะ แล้วก็ อาจารย์นิ่งสบาย
ดีค่ะมันสบายมากเลยมัน
ดี
10 เที่ยว
หมุนอย่างเงี้ยโอ้สัก100เที่ยวก็ยังไหว
นะครับเดี๋ยว เราย้อนดูเองนะครับตอนที่อาจารย์มิ่งทำเป็นยังไงบ้าง
ย้อนดูสัก100ทีก็100รอบแล้ว
นะครับก็อย่างบางท่านใช่ไหมครับบางท่านถ้ามีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราทำจำนวนครั้งแล้วเราอาจจะเบื่อเราก็ใช้เป็นเวลาก็ได้จำท่าได้แล้วนี่นะแล้ว
อ่าใช
ค่ะ
ก็
่
ท่าสักครึ่งนาที1 นาทีไล่ไปได้อีกก็นาทีครึ่งไล่เพิ่มไป
ค่ะ ฮะ
ค่ะ
นะครับก็โอเคขึ้นนะครับแต่ก็ต้องคุมท่าให้ถูกด้วยนะ
ใช่
ค่ะ
สุดท้ายฝากรายการหน่อยครับ
ค่ะ
MORE THAN EXERCISE
ครับช่องทางครับ
MUSS Channel ค่ะ
ฝาก
กดไลค์
กดแชร์ค่ะ
แล้วก็
แล้วก็ subscribe ด้วย
ครับแล้วก็ เราเจอกันคราวหน้าครับสวัสดีคร
ค่ะ
ค่ะ
ับ